สมค่ะ
พัฒนาการตอนนี้เห็นบอกพูดได้หลายคำแล้ว
โอ้ยพูดได้หลายคำแล้วค่ะล่าสุดล่าสุดพูดแบบสองคำก็คือคำว่าแบตหมด
อ่า
อันนี้อันนี้
<laughs> คำแรก
คือว่ายังไง
ไม่รู้ว่ามัน
ติดในหนังเหรอติดเล่นเกมอะไรเงี้ยเหรอ
มันอาจจะเกิดจากแบบว่าของเล่นมันเปิดไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเราก็อาจจะพูดว่าแบบสงสัยแบตมันหมดอะไรเงี้ยเขาก็ฝึกพูดคำนี้มาว่าแบตหมดแบตหมด
จริงๆปกติทุกครอบครัวก็จะสอนให้เรียกพ่อหรือเรียกแม่ก่อนหรือว่าอะไรเงี้ยมีสอนไหม
อ๋ออันนั้นได้แล้วค่ะคือเรียกป๊าป๊าเรียกแม่นมน้ำคำเดียวแบบที่เป็นแบบคำ
อ่าอ๋อได้แล้ว
basic ทั่วไปอันนั้นเขาเรียกได้แล้วตอนนี้ก็เป็นสองพยางค์
อืม
แบตหมด
คำแรกก็คือแบตหมด
จริงๆว่าตอนนี้คือเขาถ้าเกิดเขาต้องการอะไรเขาจะพยายามสื่อสารกับเราจะบอกคำสั้นๆได้หรือยัง
ใช่เขาพูดอะไรอย่างเช่นสมมติว่าเขาอยากจะให้เราอุ้มเนี่ยเขาจะอุ้ม
อ่า
แม่ นม
อ่านี่คือหิวนี่คือหิว
น้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแบบพูดเป็นคำๆได้แล้วมัมมัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เรามีสอนเพิ่มไหมคะทำอะไรได้บ้างมีสอนเพิ่มไหม
อ๋อก็สอนสอนคำศัพท์เพิ่มตลอดเวลาค่ะเพราะช่วงนี้เขาเป็นช่วงแบบเรียนรู้แล้วก็ใช่กลายเป็นช่วงจำเราก็ต้องแบบเล่น flashcard หรือว่าสอนแบบเรื่องสีเรื่องหยิบจับนู่นนี่พัฒนาการแบบให้ เขาเรียกว่าให้ครบทุกด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าตอนนี้เป็นคุณแม่เป็นคุณครูด้วย
อ๋อใช่
เขาเรียนเรียนแบบคุณพ่อกังวลไหมเวลาถ้าเขาออกไปเจอคนนอกแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะรับสองบท
มันไม่สามารถควบคุมได้เวลาคนพูดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขารับรู้เร็วขึ้นอย่างเราอะ
อ๋อ ใช่นั่นก็คงจะเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ กลับมาบ้านแล้วก็มีหน้าที่สอนอะไรเงี้ยว่าอันนี้ถูกต้องอันนี้ไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้ค่ะ
เออเอาเวลาผู้ใหญ่คุยกันอย่างเงี้ยบางทีคำต่างๆเนาะเขาอาจจะจำ
ใช่
คำเฉพาะ
ได้
ระวังต้องระวัง
อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะก็ต้องก็ต้องระวังค่ะแล้วก็ ก็พยายามจะไม่พูดอะไรที่มันแบบ negative
อืม
อย่างเช่นสมมติว่าอะไรดีล่ะ สมมติว่าเขาทำอะไรที่มันทำอะไรดี สมมติว่าเขาตีสมมติตีอย่างนี้ปุ๊บ เราก็บอกว่าเราก็จะบอกว่าไม่ตีเราเอ้ยเราไม่ควรพูดว่าไม่ตีเราจะพูดว่าอยากจับแขนแม่ใช่ไหมอาจจะเบาๆอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีมันก็จะมีแบบเทคนิคในการแบบ สอนลูกอะไรเงี้ยก็คือพยายามไม่พูดคำว่าไม่แต่แบบให้แบบอยากจับใช่ไหมจับเบาๆอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
แสดงว่าก็ไม่มีคำว่าอย่าเดินไปตรงนั้นเดี๋ยวผีหลอกยังไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
เพราะว่ามันจะมีคนชอบบอกจะเดินไปเดี๋ยวตำรวจจับ
ไม่ ไม่มีไม่
ไม่มี
มันมีมะ
ไม่มีการสอนแบบคนโบราณใช่ไหม ห้ามนู่นห้ามนี่แล้วอ้างผีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่
หรือว่าเป็นแบบ
มิวดูแม่ยิ้ม
ไม่มีอ่ะไม่มีไม่มี
มิวดูแม่ยิ้ม
เรื่องก็เป็นสายแบบ soft soft เบา
เออ
เป็นสาย soft ๆค่ะก็ให้ค่อยให้เขาค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าเขาก็คือแบบเริ่มจากแบบการที่ไม่รู้อะไรเลยอ่ะแล้วการที่เขาจะรู้เรียนรู้ได้แต่ละอย่างมันก็เกิดจากแบบคนรอบข้างที่จะช่วยสอนเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอนะวันนี้เขาเรียนรู้ไวมากขึ้นคุณแม่ต้องปรับตัวมากแค่ไหน
ก็บางทีเราก็อุ้ยพูดเป็นแล้วอ่ะแบบรู้จักคำนี้ได้ไงอะไรเงี้ยแบบบางทีเราแบบไหนลองไปหยิบหนังสือเล่มนั้นมาสิอ้าวหยิบมาให้ได้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออบางทีเราก็เพิ่งแบบเหมือนแบบ realize ว่าการที่เราแบบพูดกับเขาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยทุกอย่างเขาแบบจำได้หมดเลยเพียงแต่ว่าบางทีเขาอาจจะยังแบบพูดออกมาไม่ได้ยังสื่อสารไม่ได้เลยแต่เหมือนแบบพูดอะไรไปคือรับรู้แล้วก็เข้าใจหมดเลยค่ะตอนนี้
พี่เซนเป็นไงบ้างว่าลูกโตขนาดนี้
โอ้ยชมทุกวี่ทุกวัน <laughs> ก็ก็เขาก็แบบก็เป็นคุณพ่อหลงลูกอะค่ะ <laughs>
อ่าเราก็หลงมากด้วยเหมือนกัน
เราก็หลงมากด้วยเหมือนกันก็ก็บ้านเราตอนนี้มีแต่ good cop ค่ะไม่มี bad cop เลย
ตั้งใจจะให้เขาไปเข้าโรงเรียนตอนกี่ขวบยังไงแม่ดูตั้งใจไว้
<laughs> มิวคิดว่าสักสองขวบค่ะแต่ก็อาจจะเป็นแบบเหมือนไปเล่นนะคะคือเวลาตอนเข้าโรงเรียน ตอนนี้ก็คือเขาแบบเหมือนไปเล่นไปเจอไปเจอคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนอกจากคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนต้องเลือกโรงเรียนไว้แล้วว่าจะยังไง
ใช่ใช่เลือกไว้แล้วค่ะ
เพราะเห็นว่าลงคลิปล่าสุดก็ขวบครึ่งได้อยู่แสดงว่า
ขวบครึ่ง
คุณแม่ก็รู้สึกว่าให้ผ่านไม่หนักใจ
ก็ให้ผ่านนะมิวว่าโดยรวมพัฒนาการเขาก็ดีค่ะเป็นไปตามไปตามช่วงอายุของเขาอะค่ะ
อืม
แต่อย่างตัวเองตัวมิวเองเคยบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าตั้งใจจะมีน้องสองคน
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอคนนี้เริ่มเข้าโรงเรียนแล้วแผนต่อไปเลยไหมครับที่สำหรับน้องคนที่
plan ต่อค่ะก็กำลัง plan plan อยู่ค่ะว่า ว่าจะเป็นแบบช่วงไหนดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวเองก็ไม่อยากให้อายุสองคนห่างกันเยอะด้วยค่ะใช่
อืม
งั้นแสดงว่างานละครที่ยาวๆที่ช่องติดต่อ
ค่ะ
ทาบทามเราอาจจะต้องเว้นยาวจริงๆเลย
ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่แบบสั้นๆอะไรเงี้ยเราก็ยังรับได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่แบบยาวๆแบบหลายเดือนอะไรเงี้ยค่ะเราก็อาจจะต้อง ไว้ก่อน
จริงๆติดต่อมาเยอะไหมงานละคร
โอ้ยตามตลอดค่ะ
เขาตามยังไงเขาตามยังไง
<laughs> แต่ว่าซึ่งตัวเองก็อยากเล่นนะคะ
เขาตามยังไงเขาตามยังไง
ก็ก็ที่ช่องก็โทรมาแหละว่ามิวเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นอะไรอย่างงี้ค่ะ
เราก็คิดถึง
ก็ มิวก็คิดถึงเหมือนกันค่ะก็ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณแบบทางช่องสามมากๆที่แบบอยากจะแบบส่งละครให้มิวอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มิวก็คิดถึงเหมือนกันอยากเล่นแต่ว่าเราก็อยากเล่นกับลูกด้วยเหมือนกัน <laughs> ก็เลยอาจจะแบบว่ายังยังเป็นช่วงเวลาที่มันยังไม่ยังไม่เข้าที่ตอนนี้ยังไม่เหมาะสมค่ะ
อืม เรียกว่าขออีกคนหนึ่งก่อน
ขอโปรขอโปร
ก็น่าจะอะไรประมาณนั้นนะคะอาจจะแบบมีคนไปก่อน
ขอโปรเจกต์ซีรีส์สั้นๆจากเขาสักเรื่องไหมครับที่แบบไม่ยาวมากโปรเจกต์ซีรีส์สั้นๆไม่ยาวมาก
อะไรนะคะ ใช่อยากขอสั้นๆได้อยู่ค่ะ <laughs>